สวัสดีค่ะ ตาลประวินามัยใหม่คล้อยจากรายการครอบครัวข่าวเที่ยงนะคะ ในวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนี้ค่ะ ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าว สทร FM 106 จะไปร่วมกันจัดกิจกรรม U and I เทใจให้น้องไม่มีที่สิ้นสุดที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินีนะคะ ในงานนี้พี่ๆผู้ประกาศข่าวค่ะนำตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ อย่างพี่ตาลก็นำหมอนข้างของพี่ตาลเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ชอบมากค่ะ แต่ว่าอยากจะไปมอบให้กับน้องๆที่สถาบันด้วยนะคะ และอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ ร่วมกับกิจกรรมนี้ไปมอบความสุข มอบรอยยิ้ม มอบเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆที่นั่นที่บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ให้มีกำลังใจมีรอยยิ้มในชีวิตแต่ละวันด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ไปร่วมกิจกรรมนี้กันค่ะ ถ้าสนใจร่วมกิจกรรมก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 021266106 ค่ะ มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ